กล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆมาดูรถแมคโครนะครับ อาการที่ ย้ายขึ้นมานะครับ ขับมาดีนะครับ ก็ดับกลางทางนะครับ ขนาดบัวก็ยังไม่ได้เอาลงนะครับ อันนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งเอ่อ เกิดจากอะไรบ้างนะครับ มาดูด้วยกันนะครับสาเหตุนี้นี่ขับมาดีๆดับนะครับ ถ้ารถเล็กๆก็ตีปัญหานะครับ โซลินอยด์ ดูดปั๊มนะครับ อาการนี้ก็มีปัญหานิดนึงอันนี้เป็นระบบไฟนะครับ ไฟหน้าปัดก็ดับ นะครับ ไม่มีการตอบสนองอะไรสักอย่างนะครับ นี่จะมีคำตอบนิดนิดนึงนะครับ มานะครับ อันนี้ครับไม่เจอปัญหาอ่าเกี่ยวกับขั้วแบตนะครับ ไฟในจอไม่ได้ มีอะไรนะครับ มิดสนิทเลยนะครับ อันนี้ก็ทำการสตาร์ทดูนะครับ นี่ครับ หม้อไฟนะครับ นี่ทำการแก้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ มีแต่ เราสตาร์ทดูนะครับ
ผมไฟมันเป็นเท่าไหร่